เออ ใช่ฟ้าสางจริงๆด้วย มันมากับพระรูปหนึ่งอย่างที่เอ็งว่านั่นแหละไอ้แสงเหนือ แต่ฟ้าสางมันพาพระรูปนั้นมาทำไมกันวะ พรานอยากรู้ก็ไปถามลูกสาวของพรานเองดูสิ จะมาถามข้าทำไมกันล่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนดีออก ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้าง ซึ่งไม่มีผู้คนอาศัยมาสักพักแล้ว ชาวบ้านที่ยังมีชีวิตรอดก็ต้องอยู่อย่างหวาดผวา เหตุเพราะว่าสมิงอาคมร้าย มันออกล่าเข็นฆ่าพวกเขา สมิงมันออกล่าฆ่าเอาชีวิตผู้คน ด้วยการดูดกลืนกินวิญญาณ เพื่อสังเวยไสยเวทมนต์ดำ ที่ผู้ครอบครองมัน คือทาสรับใช้ ซึ่งเป็นสะพานให้สิ่งชั่วร้ายมันก่อกรรมทำเข็นนั่นพี่จะออกไปไหน ยิ่งตะวันใกล้ตกดินเต็มที ฉันว่าอย่าเพิ่งออกไปเลยพี่ แสงจันทร์ทักท้วงผู้เป็นพี่ชาย เมื่อเห็นแสงเหนือ เตรียมตัวจะออกไปข้างนอก
พี่น่ะต้องทนดูแม่กับน้องอดอยากต่อไปอีกไม่ได้อีกแล้วล่ะแสงจันทร์ และอีกอย่างนะ พี่ไม่ได้ไปเพียงลำพัง เดี๋ยวพี่จะชวนพรานเข้ม เขาไปด้วย คงไม่เป็นไรหรอก
เหตุผลของแสงเหนือไม่อาจทำให้แสงจันทร์เธอยื้อต่อไปได้อีก เมื่อเธอเหลียวไปดูแม่ ผอมซีดเซียว เพราะกินไม่เคยอิ่มท้องมาร่วมนับเดือน หลังจากอพยพหนีมาอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ แต่ก็ใช่ว่าจะมีเพียงแค่ครอบครัวของเธอเท่านั้น ยังมีครอบครัวอื่น ที่ต้องทุกข์ทรมานกับการหนีเช่นเดียวกันแสงเหนือมุ่งหน้าไปหาพรานเข้ม ซึ่งกิ่งซากไม้แห้งถูกนำเอามาโปะไว้บริเวณปากทางเข้า เพื่ออำพรางซ่อนตัวจากสมิงร้าย แสงเหนือเดินเหยียบพงหญ้า ยังไม่ทันได้ส่งเสียงเรียก ก็โดนดอกธนูจากหน้าไม้พุ่งเข้าหา ดีว่าแสงเหนือไหวตัวหลบทัน จึงรอดไปได้หวุดหวิด
พราน นี่ข้าเองนะ
แสงเหนือส่งเสียงกระซิบบอกเจ้าของลูกธนู ที่หลบพรางกายอยู่ในกระท่อม
ข้าเองน่ะ ใคร ก็ข้าแสงเหนือไงพราน ถ้าเป็นเองจริงๆ ก็ต้องรู้สิว่าคนอย่างข้าพรานเข้มเนี่ย กลัวอะไรที่สุด จะกลัวอะไรได้ล่ะ ก็ต้องเป็นเสือสมิงอยู่แล้วใช่ไหมพราน งั้นเองไม่ใช่ไอ้แสงเหนือที่ข้ารู้จักแล้วล่ะ เองเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
พรานเข้มพูดพลางเตรียมอาวุธพร้อมรับมือ กับสิ่งด้านนอกกระท่อม ซึ่งมันอาจจะเป็นสมิงอาคมแปลงกายมาก็ได้
ข้าแสงเหนือจริงๆนะพราน สิ่งที่พรานกลัวที่สุดเนี่ย ก็คงเป็นฟ้าสางลูกสาวคนเดียวของพรานไง เออ งั้นแล้วไป ใช่เองจริงๆนั่นแหละไอ้แสงเหนือ
แสงเหนือยืนรอพรานเข้มอยู่หน้ากระท่อม และหันมองไปบริเวณโดยรอบ อย่างระมัดระวัง
พราน ระวังนะ มีบางอย่างกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
พรานเข้มคว้าคอเสื้อแสงเหนือ พร้อมลากเข้ากระท่อม
เลเล่นจู่โจมกันแบบนี้ข้าตกใจหมดเลยนะพราน เบาๆสิวะ เมื่อกี้เนี่ยเอ็งบอกว่ามีอะไรมาทางนี้นะไอ้แสงเหนือ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันนะเพียงแค่ข้าได้ยินเสียงแค่ฝีเท้าเท่านั้น
ทั้งสองกำลังกระซิบคุยกันเบาๆ เสียงฝีเท้าดังใกล้พวกเขาเข้ามาทุกที พรานเข้มรีบยื่นหน้าไม้ส่งให้แสงเหนือ ส่วนตัวพรานเข้มเอง คว้าเอาปืนยาวมาจับถือไว้ และเล็งไปที่ต้นเสียง เมื่อสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงปรากฏขึ้น พรานเข้มถึงกับถอนหายใจลากยาว ฟ้าสางในชุดทะมัดทะแมง แต่งตัวปลอมเป็นเพศชาย เธอกำลังเดินกลับกระท่อม
พรานแน่ใจแล้วใช่ไหมว่านั่นคือฟ้าสางลูกสาวของพรานจริงๆอ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฟ้าสางเธอพาพระที่ไหนมาด้วยก็ไม่รู้ ไหนเอ็งหลบไปหน่อย ขอข้าดูสิ เออ ใช่ฟ้าสางจริงๆด้วย มันมากับพระรูปหนึ่งอย่างที่เอ็งว่านั่นแหละไอ้แสงเหนือ แต่ฟ้าสางมันพาพระรูปนั้นมาทำไมกันวะ พรานอยากรู้ก็ไปถามลูกสาวของพรานเองดูสิ จะมาถามข้าทำไมกันล่ะ
พรานเข้มกับแสงเหนือซุ่มดูอยู่ภายในกระท่อม ขณะฟ้าสางเดินนำพระรูปหนึ่ง ตรงมาอย่างกระท่อม
พ่อ พ่อ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ออกมานมัสการหลวงปู่เถอะ
ฟ้าสางตะโกนเรียกพรานเข้ม ทำให้พรานเข้มผลักแสงเหนือออกมา จนแสงเหนือเอง เสียหลักล้มลงตรงหน้าลูกสาวของพรานเข้ม
เอ็งมาทำอะไรที่กระท่อมของข้า แล้วพ่อข้าล่ะ
ยังไม่ทันที่แสงเหนือจะตอบคำถามฟ้าสางเลยด้วยซ้ำ พรานเข้มก็โผล่พรวดออกมาจากกระท่อม
ข้าอยู่นี่
พ่อจำหลวงปู่ได้หรือเปล่า
ฟ้าสางเอ่ยถามพรานเข้มและดูเหมือนว่าพรานเข้มพ่อของเธอจะลืมไปเสียสนิท เพราะดูจากท่าทีที่พรานเข้มกำลังเหลือกตาขึ้นเพื่อพยายามนึก
ก็พ่อกับฟ้าสาง เจอหลวงปู่ถูกงูกัด ตอนออกล่าสัตว์ป่าไง พ่อจำไม่ได้หรอ
อืม ข้าพอจะนึกออกแล้ว ที่ท่านเคยบอกว่าให้พรานอย่างข้าเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วข้าก็ดันเป็นนักล่า ข้าก็เลยไม่รู้ว่าจะเลิกยังไงอะนะ
พรานเข้มแสดงท่าทีว่ากำลังนึกย้อนถึงคำสอนของหลวงปู่ในขณะแสงเหนือเข้ามานั่งคุกเข่าก้มลงกราบท่าน
เจริญพรเถิดโยม นี่คงลำบากกันไม่น้อยเลยสินะ
นิมนต์หลวงปู่นั่งบนท่อนซุงนั่นได้ไหมเจ้าคะ เพราะเรื่องที่ฟ้าสางจะขอให้หลวงปู่ช่วย น่าจะต้องฟังกันยาวเลยทีเดียวเจ้าค่ะ
นี่ฟ้าสาง เอ็งไปขอให้พระชราภาพอย่างหลวงปู่เนี่ยมาช่วยอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ต้องปราบสมิงตัวที่พวกเราต้องหนีหัวซุกหัวซุนกันอยู่ไงล่ะพ่อ
นี่เอ็งเพี้ยนไปแล้วหรือยังไงฟ้าสาง หลวงปู่ของเอ็งเนี่ยท่านชราภาพมากแล้ว จะไปสู้รบปรบมือกับเสืออาคมอย่างนั้นได้ยังไงกันล่ะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ หลวงปู่มีตบะบารมี ก็ต้องปราบพวกไสยเวทอาคม อย่างเสือสมิงนั่นได้สิ จริงไหมเจ้าคะหลวงปู่
ฟ้าสางโต้เถียงกับพรานเข้มพร้อมหันมาตั้งคำถามกับหลวงปู่ที่ท่านนั่งฟังอยู่ด้วยท่าทีนิ่งสงบแต่มีแสงออร่าส่องประกายทำให้แสงเหนือสัมผัสได้ถึงบุญบารมีของผู้ปฏิบัติอยู่ในศีล
พวกเราที่นี่ล้วนแล้วแต่เดือดร้อนเพราะเสือสมิงตัวนั้นมันออกมาเข่นฆ่า หลวงปู่ได้โปรดเมตตาช่วยเหลือพวกเราด้วยเถอะครับ นั่นก็อีกคนเป็นไปกับเองด้วยแล้วไงฟ้าสาง หลวงปู่ท่านชรามากแล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้กับเสือนั่น ยิ่งมันตัวใหญ่ยิ่งไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นถึงเสือสมิงอาคมเชียวนะ เอาเถิดโยม ยังไงเสียอาตมาก็จะลองดูก็แล้วกัน
ขอบพระคุณหลวงปู่มากเจ้าค่ะ
ขอบคุณหลวงปู่มากครับ เอา เอากันเข้าไป จะพากันไปตายทั้งคนทั้งพระนะสิไม่ว่า ขนาดลูกกระสุนปืนเนี่ยยังทำอะไรเสือตนนั้นไม่ได้เลย แล้วพระชราภาพรูปหนึ่งจะปราบเสือสมิงได้ยังไง ฮึ ถ้าทำได้นะข้าพรานเข้มยินดีจะเลิกฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตเลยเอาคอยดู
พ่อพูดอะไรไว้ อย่าลืมรักษาคำพูดด้วยล่ะ
พูดถึงเสียงมันก็มาโน่นแล้วไงจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
สมิงร้ายมันออกล่าเสาะหาเหยื่อด้วยอิทธิฤทธิอาคมที่ทำให้ต่อมรับรู้ของมัน สัมผัสกลิ่นกายของทุกคนได้ ที่บริเวณกระท่อมของพรานเข้ม เสียงร้องขู่คำราม ด้วยความฮึกเหิมลำพอง ดังก้องสนั่นทำเอาพรานเข้ม และทุกคนที่อยู่หน้ากระท่อม แสดงสีหน้าเลิกลัก หันมองไปบริเวณโดยรอบด้วยความวิตก และระมัดระวังภัย ที่กำลังย่างกรายเข้าหาพวกเขา แต่หลวงปู่กลับดูนิ่งสงบ ไม่มีอาการร้อนรน อย่างเช่นคนอื่นๆเลยสักนิด
รีบหาที่หลบกันเถอะดูท่าไม่นานเนี่ยเสือนั่นมันก็คงมาถึงที่นี่แล้ว เมื่อมันได้สัมผัสกลิ่นของทุกคนไปแล้วต่อให้หลบซ่อนดียังไงมันก็ยังหาเจอได้นะพรานเออเอาแล้วอย่างนี้ทั้งพระทั้งคนจะเหลือหรือไง ฟ้าสางเองพาหลวงปู่ของเองเนี่ยไปหลบก่อนส่วนทางนี้ข้ากับไอ้แสงเหนือจะหลอกล่อมันไปทางอื่นเองไม่ไม่ถามความเห็นของข้าเลยสักคำนะพราน แต่เอาเถอะถ้ามัวแต่หนีไม่วันใดวันหนึ่งพลาดพลั้งเสียทีก็ต้องตกเป็นเหยื่อของมันอยู่ดีสู้เผชิญหน้าซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ไปเลยก็ดีเหมือนกันใครบอกเองว่าข้าจะสู้กับมันซึ่งซึ่งหน้าไว้แสงเหนือ เอาฟ้าสางเองยังไม่รีบพาหลวงปู่ของเองเนี่ยรีบไปหลบอีกอย่างนั้นเหรอวะ
หลวงปู่นิ่งพิจารณา ขณะพรานเข้มออกคำสั่งจริงจังกับฟ้าสาง ถึงแม้ว่าพรานเข้ม จะเป็นคนที่พูดจาโผงผางปากไว แต่ด้วยพื้นเพจิตใจแล้ว เขาเป็นคนดีเลยทีเดียว หากเลิกอาชีพเป็นพราน ไม่ฆ่าสัตว์ พรานผู้นี้ถือว่าไม่มีจุดด่างพร้อยให้ตำหนิ
ไม่ต้องมีใครไปไหนทั้งนั้นหรอกพ่อพราน พรานมารับเอานี่ไปเถอะ
หลวงปู่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่มันฟังดูแล้วกลับแฝงไปด้วยพลังบางอย่าง ทำเอาพรานเข้มนิ่งอึ้งชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะชะโงกดูวัตถุ ที่หลวงปู่ล้วงออกมาจากย่ามแล้วยื่นให้เขา
อย่าอย่าบอกนะว่านี่มันคือพญาเหล็กไหลใช่ไหมหลวงปู่
พรานเข้มมองดูสิ่งนั้นด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับอุทานออกมา สายตาจับจ้องอยู่ที่วัตถุในมือของหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่หาได้ตอบพรานเข้ม ท่านได้แต่พยักหน้าแทนเป็นคำตอบ พรานเข้มถึงกับเข่าทรุด เพราะคาดไม่ถึงว่าตนเองจะมีวาสนา ได้เห็นจับต้องวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์อย่างพญาเหล็กไหล
ยื่นมือออกมารับไปสิพราน แน่ใจนะขอรับหลวงปู่ว่ากระผมเนี่ยมีวาสนามากพอที่จะใช้ของมงคลแบบนี้ได้
เสียงนั่นมันดังกระชิดเข้ามาอีก ไม่นานมันก็คงจะถึงที่พวกเขารวมตัวกันอยู่
รีบรับไปสักทีเถอะพ่อ มัวแต่เงอะงะอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวหลวงปู่ท่านเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา เพราะว่าเมื่อยมือ ข้าเองก็ไม่รู้ด้วยนะ
เอ็งช่วยเงียบๆก่อนเถอะฟ้าสางข้าขอทำสมาธิก่อน
ทันทีที่พญาเหล็กไหล ลงไปอยู่ในมือของพรานเข้ม ริมฝีปากของหลวงปู่ ขมุบขมิบขึ้นท่องมนต์ แล้วเป่าเพียงลงสามครั้ง พญาเหล็กไหลกลายเป็นของเหลว วิ่งเข้าสู่ร่างกายของพรานเข้ม ทำให้พรานเข้มรับรู้ได้ถึงขุมพลังมหาศาลนั่น เสียงเหยียบพงหญ้าดังมาทางที่ทุกคนนั่งรวมตัวกัน เสือลายพลาดกรขนาดใหญ่ ท่าทางมันน่าเกรงขาม มันแยกเขี้ยวอ้าปากกว้าง ร้องขู่เพื่อข่มขวัญเหยื่อ
เมื่อมันโผล่มานั่นแล้วพราน หืมดูเขี้ยวมันสิโค้งยาวข้านึกเสียวสันหลังแปลบขึ้นมาเลย ยีแล้วเอ็งจะพูดเพื่อ
พญาเสือโคร่งลายพลาดกร มันจ้องเขม็งมาที่พวกเขา พร้อมกับย่างก้าวดูท่าทีเหยื่อ อย่างเลือดเย็น พรานเข้มไม่รอช้า เขาก้าวออกไปด้านหน้าทุกคน เพื่อเป็นด่านแรกในการปะทะกับสมิงนั่น โดยไม่ยอมให้เสือนั่นมันทำร้ายใครได้ สมิงมันหยุดนิ่ง สายตาจ้องเขม็งมาที่พรานเข้ม ซึ่งภายในมือพราน กำอาวุธปืนประจำกายไว้แน่น พร้อมที่จะเหนียวไกหากมันขยับ
หยุดก่อกรรมทำเข็นเสียเพียงเท่านี้เถิดโยม ที่ผ่านมาโยมเข็นฆ่าพรากเอาดวงวิญญาณผู้อื่นควบคุมและบังคับใช้ในทางที่ผิด จนดวงวิญญาณเขาเหล่านั้นไม่ได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ควรจะเป็น มันก็เป็นบาปมหันต์แล้วนะโยม
หลวงปู่เอ่ยขึ้นกับเสือร้าย เพราะญาณทิพย์ของท่าน สามารถมองเห็นร่างที่แท้จริงได้ เสือร้ายมันหาฟังคำตอบของหลวงปู่ไม่ มันกลับกระโจนใส่หลวงปู่ ทำเอาแสงเหนือกับฟ้าสางรีบเอาร่างของพวกเขา มากีดกันเอาไว้ ในขณะพรานเข้มเขาเหนี่ยวไกปืน ลูกกระสุนปืนไม่สามารถระแคะระคายผิวของมันได้เลยสักนิด มันกลับกระโจนพุ่งเข้าใส่หลวงปู่อีกครั้ง พรานเข้มจึงกระโดดเข้าขวาง ระหว่างพยัคฆ์ร้ายกับพรานเข้ม จึงสู้รัดฟัดเหวี่ยงกันชุลมุน ในขณะเสือตะบลงบนร่างของพรานเข้ม มันสร้างความประหลาดใจให้เขาอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะกรงเล็บอันแหลมคม มันทำอะไรผิวของพรานเข้มไม่ได้ พรานเข้มกับสมิงสู้ฟัดเหวี่ยงกันไปมา จนป่าราบไปเป็นแถบ เสียงอึกกระทึกครึกโครม ทำให้ชาวบ้านที่แอบซ่อนกายหนีเสือสมิง ออกมาจากที่หลบซ่อน เพื่อเอาใจช่วยพรานเข้ม ให้กำจัดสมิงร้ายนั่นสำเร็จ พรานเข้มกับเสือสู้รัดฟัดเหวี่ยง ใช้เวลาร่วมนับชั่วโมง ก็หารู้แพ้ชนะ หลวงปู่ดูท่าศึกนี้คงจะยาวนาน และจะยิ่งสร้างความเสียหายให้บริเวณป่าโดยรอบ ท่านจึงนำมีดกรีดโบราณ ยื่นให้แสงเหนือ เพื่อให้แสงเหนือหาโอกาสส่งให้พรานเข้ม
แสงเหนือ ส่งกรีดนั่นมา
ฟ้าสางตะโกนบอกแสงเหนือ เมื่อเธอเห็นพรานเข้มพ่อของเธอ กำลังถูกเสือไล่ตะบี้ตะบัน ถอยหลังมาทางฝั่งที่เธอยืนอยู่
ฟ้าสางรับไว้นะ
ฟ้าสางกระโดดรับมีดกริด ที่แสงเหนือโยนมาให้ ในจังหวะพอเหมาะพอดี กับเธอม้วนตัวส่งให้พรานเข้ม
พ่อ ใช้กริดนี่ปราบมันเลย
ขอบใจนะฟ้าสาง เออเออ ว่าแต่ไอ้นี่มันใช้ยังไงอะ
พรานเข้มรับมีดกริดโบราณไปจากฟ้าสางแล้วก็จริง แต่เนื่องจากไม่เคยจับอาวุธนี้มาก่อน จึงตะโกนถามลูกสาว
โถพ่อ จะใช้ยังไงก็แล้วแต่พ่อเธอ
ฟ้าสางได้แต่ยืนส่ายหน้าเอื่อมระอา กับความซื่อบื้อของพรานเข้มพ่อของเธอ ขณะหลวงปู่นั่งขัดสมาธิสงบนิ่ง เหมือนหลวงปู่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าบางอย่าง ซึ่งแสงเหนือคอยระมัดระวังจำพวกเศษกิ่งไม้ ที่เป็นผลพวง มาจากการต่อสู้ของพรานเข้มกับเสือสมิง เพื่อไม่ให้กระเด็นกระดอนมาใส่หลวงปู่เข้า ระหว่างที่พรานเข้ม พลาดท่าทีให้เสือสมิง มันตะบกขึ้นคร่อมอยู่บนร่าง ซึ่งทำเอาทุกคนลุ้นใจหายใจคว่ำด้วยความเป็นห่วง พรานเข้มใช้มีดกรีดที่ฟ้าสางส่งให้ จ้วงแทงลงบนอกสมิง จนมันร้องโหยหวนแล้วล้มลง ดูเหมือนว่าการต่อสู้ครั้งนี้ พรานเข้มจะเป็นผู้ชนะ ทุกคนดีอกดีใจ ที่สมิงร้ายนั่นนอนแน่นิ่งหายใจรวยริน กลับมีกลุ่มควันดำ ลอยพวยพุ่งออกมาจากร่างเสือลายพลาดก่อน ที่ค่อยๆกลายเป็นชายฉกรรจ์ หน้าตาดุดัน สักอักขระยันเต็มตัว กลุ่มควันดำที่ลอยออกมาจากร่างเสือ มันลอยวนไปมา แสงสีนวลขาว ปรากฏสว่างไสวขึ้นรอบกายหลวงปู่ จนรัศมีแผ่ควบคลุม ถึงกลุ่มควันดำนั่น ทำให้มันย่อยแตกสลาย และมีดวงไฟหลายดวง ลอยพวยพุ่งหลุดออกมา กลายเป็นดวงวิญญาณของพวกชาวบ้าน ที่ถูกเสือร้ายกลืนกิน ปรากฏเป็นเงาจาง นั่งกราบหลวงปู่ และค่อยๆเลือนรางจางหายไป หลวงปู่นั่งหลับตาพริ้ม สวดส่งวิญญาณ ที่หลุดพ้นจากพันธนาการของไสยเวทอาคมด้านมืด เพื่อส่งให้พวกเขาเหล่านั้น ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
อโหสิกรรมเถิดนะโยม หนทางเดินบนโลกนี้มันมีมากมายแล้วแต่โยมจะเลือก ว่าจะเบียดเบียนฆ่าเอาชีวิตคนอื่นหรือว่าโยมจะทำอะไร โยมทำอะไรไว้ก็จงรับเอาผลกรรมในการกระทำนั้นเถิด
เมื่อหลวงปู่กล่าวจบ ชายฉกรรจ์ที่วิญญาณสมิงเพิ่งจะออกจากร่าง เกิดอาการบ้าคลั่ง ดึงกริชที่พรานเข้มปักคาอกเขาอยู่ออก แล้วจ้วงแทงตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก จนขาดใจตายคาที่ พวกชาวบ้านที่คอยซ่อนตัวหนีสมิงร้ายมานาน เริ่มทยอยพากันออกมาจากที่หลบซ่อน เดินเข้าไปนมัสการกราบไหว้หลวงปู่ เพื่อขอบคุณหลวงปู่ที่ทำให้พวกเขา ได้กลับสู่บ้านเรือนของตนอีกครั้ง
พาแม่มากราบขอบคุณหลวงปู่เสียสิแสงจันทร์ต่อไปพวกเราเนี่ยไม่ต้องหลบกันอยู่อดอดอยากอยากๆอีกต่อไปแล้วนะ
ผู้คนภายในหมู่บ้าน ที่ยังคงมีชีวิตรอดจากเสือสมิง ได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ ในขณะหลวงปู่เตรียมจะออกเดินธุดงค์
พ่อเคยพูดอะไรไว้ ลืมแล้วหรือยัง
เออ ข้าไม่ลืมหรอก ว่าแต่เองเถอะดูแลตัวเองดีๆ แล้วพ่อจะเลิกเป็นพรานป่าล่าสัตว์ และจะติดตามหลวงปู่ไปทุกที่ ดีไม่ดี พ่ออาจจะบวชเป็นหลวงพ่อของเองก็ได้นะฟ้าสาง แสงเหนือ ข้าฝากดูแลฟ้าสางมันด้วยนะ หากว่ามีโอกาส ข้าจะกลับมาเยี่ยมทุกคน
พรานเข้มเอ่ยลาทุกคน ก่อนจะออกติดตามหลวงปู่ธุดงค์ไปด้วยความเลื่อมใส และศรัทธาในคำสอนของท่าน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมความหลอนอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะจ๊ะ